อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็มาทำงานหน้าร้านนะครับ เกี่ยวกับ ติดตั้งรถสองสูบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ GPX สองห้าศูนย์ Twin นะฮะตัวนี้ก็ลูกค้าเขาไป remap มาง่ายๆนะฮะไป remap มาแล้วก็ ทำ cam สไลด์ cam แล้วก็ทำลิ้นนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องของอืดๆอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถามว่า เดิมๆติดตั้งได้ไหมติดตั้งได้นะฮะแต่ตอนนี้ผมจะรีวิวเรื่องของกล่องยกหัวฉีดก่อนตัวนี้จะเป็นกล่องยกหัวฉีดแบบแยกอิสระสูบใครสูบมันนะฮะตัวนี้สูบใครสูบมันนะครับก็ซ้ายมือก็คือสูบหนึ่งอันนี้สองสูบสองนะครับหรือขึ้นอยู่กับการติดตั้งนะฮะไอตัวนี้จะจูน mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับการติดตั้งเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันสำหรับรถรุ่น GPX เอ่อสองห้าศูนย์ Twin นะฮะว่าติดตั้งกันยังไงนะฮะเรามาดูครับ สายไฟเนี่ยครับจะมีอยู่สามเส้นแดงชมพูชมพูอ่าแดงก็คือไฟสิบสองโวลต์ชมพูก็คือสัญญาณ อี ซี ยู หนึ่ง แล้วก็ อี ซี ยู สอง ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูครับปลั๊กหัวฉีดเขาอยู่นี่นะครับเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงสังเกตเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะฮะเหมือนกัน ฉะนั้นเราสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นไฟสิบสองโวลต์แน่นอนเราเอาเส้นสีแดงไปจับ นะครับเส้นสีชมพูเออเส้นสีน้ำเงินนะครับแล้วเส้นสีชมพูนะครับเราก็จะไปจับเส้นสีชมพูโดยใช้ตลับหนีบกดให้แน่นๆนะครับกดปุ๊บแล้วก็ล็อกไว้ตามนี้เลยมาดูอีกฝั่งนึงเลยตามผมมา อ่าตามผมมาเลยครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะฮะอ่าโอเคฝั่งนี้นะครับมาดูสีนะครับสีชมพูอีกเส้นหนึ่งเราก็จะไปจับกับเส้นสีอ่าแดงคาดเหลืองนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเหมือนกับฝั่งนู้นนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณ อี ซี ยู นะครับเราใช้ตลับหนีบกดให้แน่นเมื่อกดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคราวนี้เราก็ทำการ สตาร์ทรถได้เลยนะครับก็เดี๋ยวทำการสตาร์ทรถนะฮะเปิดกุญแจนะครับเมื่อเปิดกุญแจปุ๊บนะฮะไฟเขาจะยังไม่ติดจนกว่าว่าจะทำการสตาร์ทรถนะฮะ สตาร์ทรถเลย นะครับหัวฉีดทำงานสูบหนึ่งสูบสองนะครับทำงานตามความถี่ของสัญญาณหัวฉีดนะครับก็ ไล่จูนหาเอานะครับตอนนี้จูนลงตัวแล้วนะครับ อันนี้ไฟ engine เขาจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับใช้ภาคสายสัญญาณไม่มีการตัดต่อเรื่องของสายไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการภาคสายสัญญาณจะไม่มีการตัดต่อนะครับใช้ตลับหนีบกดลงไปนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารอบมันเป็นยังไง นะ นะฮะประมาณนี้นะครับก็เสียงก็ทุ้มๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อไม่ชอบนะครับเราสามารถดึงกล่องออกได้เลยนะครับก็จะกลับสู่โหมดเดิม standard นะครับถ้าอยาก ใส่กล่องยกหัวฉีดเราก็เสียบเข้าไปตามปกตามปกติได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็สำหรับการติดตั้งกล่องยกหัวฉีดสองสูบสำหรับรถ GPX นะสองห้าศูนย์ Twin อ่าโอเคไปเลยครับ